สวัสดีครับผม FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้รถอีหลามาแล้วเด้อครับเด้อ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้น้องก็มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ
มาแล้วครับตัวนะอายะมาแล้วครับ
FC พ่อฮักแม่ฮักครับ มากันเต็มเลยครับตอนนี้ครับ นี่ครับน้องมาแล้วครับ น้องมาแล้วครับผม ลูกสาวมาถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็ โอ้โห แต่งตัวใส่ชุดเลยครับ ลูกสาวมาแล้วครับ เข้าถึงไหมครับเนี่ยเข้าถึงไหมครับ ตอนนี้ลูกสาวมาถึงแล้วนะครับ
มาตอนไหนเนี่ย
ทุกคน
ไอ้มาโดนเร็วไปเข้าไป แอดมินเขาเข้าไปเลย
พ่อฮักแม่ฮัก มาถึงแล้วครับผมตอนนี้ ก็ ทุกคนก็มารอดูน้องนะครับรอดูบรรยากาศครับทุกคนครับ ให้ ดูบรรยากาศเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ FC นะครับ มาเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับน้องมาถึงแล้วครับน้องมาถึงแล้วครับ น้องมาถึงแล้วครับ นี่ครับ น้องมาถึงแล้วครับน้องมา ตอนนี้ก็ มากับแม่ครับเข้าไม่ถึงเลยครับ น้องมาถึงแล้วครับผม เข้าไม่ถึงเลยครับ โอ้ แต่งตัวกันเยอะเลยครับวันนี้ครับ น้อง แม่หน่อยก็มานะครับ บรรยากาศ รอบๆครับโดยรอบครับ ให้ ภาพบรรยายเลยครับตอนนี้ครับภาพบรรยายเลยครับน้องมาถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วนะครับ
ถึงไหมครับ
ถ่ายไม่ถึงเลยครับตอนนี้ครับ ลูกสาวมาถึงแล้วนะครับตอนนี้นะครับ คนเยอะมากเลยครับให้ดูบรรยากาศภายนอกเอานะครับตอนนี้นะครับ คือตอนนี้โอ้โหทั้งแฟนคลับทั้งแฟนเพลงนะครับ พากันมารุมน้องอยู่ตรงหลังเวทีนะครับที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับตอนนี้นะครับ โอ้โหคนเยอะมากเลยครับตอนนี้เราก็ เกาะติดสถานการณ์อยู่ตรงนี้นะครับ คือมองเห็นแวบๆนะครับลูกสาวนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากนะครับนะครับ คนเยอะมากเลยครับผม เนี่ยครับดูสิครับลูกสาวมาแล้วครับผม เนี่ยครับมองไม่เห็นเลยครับ คนเยอะเนี่ย เห็นแล้วแวบๆครับผมเห็นอยู่ครับ ตอนนี้นะครับลูกสาวก็ มารออยู่หน้าจุด FC นะครับ นี่ครับ มาแล้วครับผมลูกสาวมาแล้วครับเต็มเลยครับผม ตอนนี้เราก็ นี่ครับ ให้ภาพ เลยเป็นเหตุเลยนะครับ นี่ครับ
เต็มเลยเพลงนี้
นี่ครับ ครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ ให้ดูใกล้ๆแล้วครับลูกสาวครับผม ตอนนี้นะครับมาแล้วครับลูกสาวมาแล้วครับผมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับเดือดครับผมตอนนี้ครับ อนุสาวรีย์ชัยเดือดครับผม อนุสาวรีย์ชัยเดือดครับผมครับ ตอนนี้คนมาเยอะเลยครับผมสู้กับเสียงเพลงครับ โอ้ดูครับบรรยากาศข้างหลังครับมีแต่กล้องครับโอ้โหให้ดูนะครับผม ตอนนี้ลูกสาวก็มาถึงแล้วนะครับ
ลา เดี๋ยวพอไปถ่ายอยู่โรงหนังให้ดู
ลาหันมาเนี่ย1 2 3แชะ <laughs> ลา
100 1 2
สวัสดีครับ ไม่นานสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนอย่างน้อยเด้อครับผม ตอนนี้นะครับหลังเวทีนะครับให้เบิ้งเลยครับผมโอ้โห เขาบ่ฮอดเลยครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ลากันจักหน่อยนึง เอาแบงค์ให้บอสน้ำเด้อ
มาจากศรีสะเกษเหรอ
นี่ครับลูกสาวมาถึงแล้วครับให้ดูใกล้ๆเลยครับ โอ้โหแต่งตัวได้น่ารักมากเลยครับตอนนี้นะครับนู่นครับแม่หน่อยครับอยู่นู่นครับสวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้โหตอนนี้ครับลูกสาว มาเต็มเลยครับตอนเนี้ย ลูกสาวเราแต่งตัวแบบอย่างสวยเลยครับตอนนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับแฟนคลับแฟนเพลงครับเนี่ยครับเข้ามา ถ่ายรูปน้องนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับ โอ้โหยังกะยิ่งกว่าสนามรบอีกนะครับตอนนี้นะครับ แม่หน่อยก็ยืนยิ้มอยู่นั่นครับผม นี่ครับ สวัสดีครับสุดยอดเลยครับตอนนี้ อากาศก็ ร้อนอบอ้าวนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะให้น้องคงจะได้ไปพักนะครับ น้องคงจะได้ไปพักนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับผม บรรยากาศหลังเวทีนะครับ เดี๋ยวเอาบักแซวไปฝากให้น้องนะครับวันนี้มีของมาฝากให้น้องด้วยครับแซวแซวครับผมหมากแซวหมากแซวนะครับนี่นะครับคอยดูนะครับ น้องน้องนี่ครับมาถึงเต็มเลยครับ FC เข้าแถวรอถ่ายรูปอยู่นะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับรอบนอกนะครับทั่วไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ กล้องไม่ค่อยนิ่งนะครับคนเยอะนะครับกล้องนิ่งไม่ได้นะครับ คนเยอะมากนะครับอ๋อแล้วครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ